มาดูในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาด หนึ่งในจังหวัดท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือสงขลา โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยว แม้จะเป็นเพียงอำเภอนะคะ แต่เศรษฐกิจนั้นมีขนาดใหญ่ โดยเป็นศูนย์รวมของการคมนาคมขนส่งที่ทันสมัย เป็นเมืองการค้า มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงได้เร่งติดเครื่อง เดินหน้าเศรษฐกิจตามพื้นที่นะคะ ที่สอดรับกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจนประสบความสำเร็จ ติดตามได้จากรายงานค่ะ เมื่อผ่านพ้นสถานการณ์โรคระบาดเข้าสู่สภาวะปกติ กิจกรรมเศรษฐกิจช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่องมาถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาดีขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัว ภาครัฐและภาคเอกชน พยายามสร้างกิจกรรมต่อเนื่อง ด้วยมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวสงขลาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งผลให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียและสิงคโปร์เข้ามามากขึ้น อีกทั้งส่งเสริมให้คนนอกพื้นที่เข้ามาลงทุนขณะเดียวกันรัฐบาลได้มีมาตรการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจ ผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เปิดประตูรับนักท่องเที่ยว การยกเลิกตมหกในการเข้าประเทศ มาตรการจูงใจด้านการลงทุน และมาตรการในการกระตุ้นการบริโภคของภาคครัวเรือน เช่นการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน มาตรการลดค่าไฟฟ้าแก่ประชาชน มาตรการลดหย่อนภาษีในการจับจ่ายใช้สอย และมาตรการอื่นๆเข้ามาช่วยเสริม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาคการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวเร็วมาก เนื่องจากว่าในจังหวัดเองสงขลาหรือพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เองก็มีการจัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในการดึงดูดการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องในตอนช่วงปี หกหก นะครับ ตอนตอนกลางปีเป็นต้นไปเนี่ยเรามีจัดอีเวนต์เพื่อเป็นการเปิดเมืองให้คนรู้ แล้วก็ในส่วนของภาคการท่องเที่ยวพอมันฟื้นตัวภาคธุรกิจด้านธุรกิจโรงแรมและบริการร้านอาหารพวกนี้ก็ได้อานิสงส์ไปด้วย ทุกวันนี้ภาคโรงแรมของสงขลานี่ถือว่าดีมาก มีการจองห้องพักล่วงหน้า occupancy rate เราเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็นเป็นจังหวัดที่ได้การท่องเที่ยวที่กลับมาฟื้นตัวเร็วนะครับ ตรงส่วนนี้ก็หลายๆภาคส่วนในจังหวัดสงขลาก็มีการจัดอีเวนต์งานเพื่อดึงดูดการท่องเที่ยวอย่างเช่นตรุษจีนที่ผ่านมาจังหวัดสงขลานี่ถือว่าจัดงานตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่มาก มีแห่มังกร มีอะไรต่างๆ มีการแสดงแสงสีเสียงก็ดึงดูดการท่องเที่ยวได้เยอะ หรือแม้กระทั่งในหน่วยงานอย่างองค์กรอย่างหอการค้าจังหวัดสงขลาเอง เราเพิ่งจัดงานหาดใหญ่แจ๊สเฟสติวัลไป ซึ่งเราก็เป็นการเอานำเอา music เนี่ยเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวดึงดูดการท่องเที่ยวให้คนสัมผัสภาพลักษณ์ใหม่ๆว่าเมืองของเรามีต้นทุนทางศิลปะและวัฒนธรรมที่โดดเด่นก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีมาก นี่ก็เป็นหนึ่งในการที่เราดึงศักยภาพของหาดใหญ่มาสร้างอีเวนต์ festival ดีๆ เพื่อดึงดูดการท่องเที่ยวให้เม็ดเงินเข้ามา
ล่าสุดรัฐบาลได้เตรียมจัดแคมเปญช่วงเทศกาลสงกรานต์เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึงด้วยการจัดกิจกรรมผ่านการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เป้าหมายสำคัญผลักดันให้ไทยติดหนึ่งในสิบประเทศสุดยอด festival ของโลกประกอบกับยูเนสโกรับรองประเพณีสงกรานต์ไทยขึ้นเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอย่างเป็นทางการและที่เป็นไฮไลท์คือวันหยุดยาว ห้า วันรวด สิบสองถึงสิบหก เมษายนรัฐบาลหวังกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลดีให้กับอำเภอหาดใหญ่ที่มีกิจกรรมมิดไนท์สงกรานต์ซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะมาเลเซียและสิงคโปร์แม้กระทั่งชาวไทยก็ปักหมุดหมายที่จะมาท่องเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ของหาดใหญ่รวมสนุกสาดน้ำชุ่มฉ่ำตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนคาดว่าจะมีเงินสะพัดจำนวนมากและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสงขลาจะเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ในบางชนิดกีฬาเป็นการตอกย้ำกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวตามโครงการพัฒนาเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้ของจังหวัดสงขลานอกจากนี้ในอนาคตอำเภอหาดใหญ่จะขยายการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรองรับนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพจากทั่วโลกเพื่อดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆเดินทางเข้ามาสู่หาดใหญ่
งานสงกรานต์เนี่ยก็ถ้าเราสามารถทำให้เป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวของคนไทยได้ก็อาจจะได้ อานิสงส์จากการที่มีวันหยุดทำให้คนเลือกที่จะเดินทางแต่ส่วนใหญ่วันหยุดช่วงนี้คนต้องกลับมาบ้านบ้านเกิดอยู่แล้วซึ่งถ้าถามว่าการมีวันหยุดเพิ่มขึ้นก็อาจจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นการท่องเที่ยวเรื่องต่อเนื่องให้เศรษฐกิจต่อเนื่อง ในหาดใหญ่เรามีจัดมิดไนท์สงกรานต์ซึ่งก็เป็นงานใหญ่ของหาดใหญ่ทราบมาว่าห้องพักก็เต็มหมดแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเลเซียเขาชอบประเทศไทยก็จะมีจัดวันมหาสงกรานต์ World Water Festival โชว์ศักยภาพของงานสงกรานต์ครั้งใหญ่ต่อเวทีโลกเพื่อผลักดันให้เป็น festival ระดับโลกของรัฐบาลซึ่งสงขลาเราก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ถูกคัดเลือกให้ไปโชว์ World Water Fest ด้วยรัฐบาลก็มีแนวทางในการผลักดัน Soft Power ส่งเสริม festival ตรงนี้เราก็มีการจัดงานที่มันสอดคล้องกับแนวทางที่ภาครัฐส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้ภาพมันเห็นได้ชัดขึ้นว่าจังหวัดสงขลาแล้วก็มี Event Fest อะไรดีๆต่างๆ ขณะเดียวกันเหมือนในภาคเอกชนเองล่าสุดในการที่จะเสนอทำ City Bus ในหาดใหญ่ คือเราเราต้องการให้มีระบบขนส่งมวลชนที่เป็นมาตรฐานซึ่งเราทำเพื่ออะไรฮะเพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นของปีหกแปดเวลาซีเกมเกิดขึ้นกลุ่มนักท่องเที่ยวพวกนี้มีทางเลือกในการเดินทางเราอยากให้เขามาแล้วเกิดความประทับใจผมมองว่าศักยภาพหาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มี character ที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยเนาะถ้าเราทำโครงสร้างพื้นฐานให้รองรับมีถนนหนทางระบบคมนาคมโลจิสติกที่ดีท่าเรือทำให้ดีส่งออกให้ได้ทำให้มันเกิดขึ้นได้เมืองเรามันก็ไปต่อได้เยอะ
ท้ายที่สุดเพื่อให้เศรษฐกิจหาดใหญ่ขยายตัวได้ตามคาดการณ์หน่วยงานรัฐจำเป็นต้องวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบขนส่งมวลชนที่เชื่อมต่อกันสามารถเดินทางได้สะดวก รวมถึงการทำงานร่วมกันของภาคส่วนต่างๆ อย่างบูรณาการเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการเติบโตของเมือง อดุลเดชมาเสมถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้ รายงาน
หาดใหญ่